ครับข้าวหมู
ครับอยู่กับข้อของพ่อหมานพ่อหมานครับผมพ่อหมานสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แม่ลูกนะพ่อเนาะ
แม่ลูกครับมือนี่
โอ
ไอ้แม่ลูกมาลูกแดงจ้างดี
้ แม่ลูกแม่
ครับ ลูกแดง
แม่กับตัวแม่
แม่กับตัวแม่ครับ
ลูกกับตัวแม่
แอน
ทักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
โอ้ลูกประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับ
เนาะ
ครับประมาณเดือนหนึ่งบ่
มันเป็น
คือจะได้อยู่
แม่เขาเป็นลูกเท่าไหร่ที่ตัวไหน
แม่เขาลูกสองอะครับนี่นะตัวที่สอง
ตัวนี้ตัวที่สองอะเนาะโอ้ย
แม่นครับ ตัวที่สองครับนี่
แข้งขาใหญ่เนาะเบือเรื่องดีพ่อเนาะพ่อเนาะ
แข้งขาใหญ่บือเรื่องดี
ว่า
เป็นตัวลึกดี
เป็นตัวลึกเป็นหัวไทยเนาะ
สูงก็ สูงก็140
เนาะสูง 140บ่ขาดหรอกเนาะครับผมเนี่ยดูเบื้องหนาดี
บ่ขาดหรอก 140บ่ขาดหรอกครับ 140ขึ้นหนา
ครับหนานอกจับตั้งดีเนี่ยแม่เขาก็เนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นครับ
นี่มันทับพ่อบ้านๆนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นทอพระพรบ้านแหละครับ
คันทับเทียมถ้าอย่างไปเนี่ยก็จิตโอ้หักอยู่พ่อเปิดไว้ใจเนี่ย
อันว่าเปิดไว้25ครับ
25 25,000เนาะ
25,000 ก็ไว้ที่หรอกครับ
ต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะบอลดูบอลเอามีอีกอยู่แมันบ่
ได้ ครับครับ
ครับไปส่งก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ครับได้
เอาครับพ่อมีเบอร์บ่
100 กิโลเลยส่งฟรี
ว่าล่ะ100 กิโลส่งฟรีอีกต่างหากโอ้ยเนาะ
แม่นครับ
เอา
อยากขายเนาะ
อยากขายก็ราคาอยากขายเนี่ยแม่นบอกพ่อ
เอามาแล้วก็ต้องขายด้วย
แม่น
ขายขึ้นมาได้ก็ขายลงตัวน้องพวกนี้
ขายขึ้นมาได้ขายลงตามธรรมชาติของมันเนาะพ่อเนาะ
ครับ ขายขึ้นมาได้ขายลง20,000 กว่า
ครับนี่เบอร์ประมาณครับ 0972389252 เบอร์ไลน์ก็ 0967573435ครับพ่อหมานครับขอให้ได้ขายนะครับพ่อหมานเด้อขายชัดๆผม
ครับ ครับผม ครับผมครับครับ
เอาเราบอกว่า25,000ครับ25,000ต่อรองได้อีกครับ คันขายถึงมาได้แล้วก็ขายลงเด้อพี่น้องเด้อโทรหาเรารถครับเนี่ย มันถูกหลาย
ไปทางไหนผู้เจ้าของ
ครับเนี่ยครับวันนี้ก็ของเบอร์ครับลูกของพ่อหมานนะครับชัดๆนะครับเด้อเนี่ย งามลูกผมนะครับผมเนี่ยเบื้องเนื้อหนังดีอกยอกเลยครับ เนี่ยเบื้องลึงก็ดีด้วยนะครับ
หนังพัวดีแม่กับพัวดีอยู่
มันได้3-4 เดือนไปแล้วนี่โอ้น้องพ่อหมาเนาะ
ครับครับ
อุดหนุนเลยนะ
น้องจะได้ประมาณต้นเดือนพอดีเลย
นั่นแหละ
กำลังเลงนม
กำลังตั้งได้เนาะกำลังตั้งตัว
กำลังเลงนมดี
พี่น้องเอ้ยมาเก็บไปไว้ได้พี่น้องเนี่ยแม่ลูกตัวเนี่ย
แม่นแม่นที่จะเอาไปเลี้ยงอยู่
ครับเราห้องไว้25,000ซื้อหรอครับ
ไว้ขายก็ บ่หลายบาทเนาะ
ครับ
มาหอดมาถึงกัน
แมนครับ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้
ลูกก็เป็นตาเลี้ยงหลายลูกเห็ดวัวย่ออยู่ขนาดได้เดือนเดียวนึงอะ
ลูกก็เป็นตาเลี้ยงวัวเหาะอยู่ เนาะ ประมาณพอแม่นของลูกมันนะหูสั่นพร้อม สวัสดีครับพ่อครับ ครับในห้อยได้แม่ลูกมาติพ่อวันเนี่ย
ครับได้แม่ลูกผูมาครับ
แม่ลูกเป็นลูกผู้เนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้18ครับ
เปิดได้18,000เนาะ
ครับต่อได้
ครับ ต่อได้คือเอา
ครับ
ลูกเป็นลูกอย่างครับเนี่ย
น่าที่เป็นลูกหลอดนะครับ
ก็เป็นลูกหลอดนะแต่ผมไปตัวใดเนาะ
แม่ขาวแต่ว่าลูกแดงดี
นี่เนี่ยแม่ขาวให้ลูกแดงลูกแม่จะเป็นลูกใดนี่ที่ใด
<laughs> ลูกสามนะครับ
โตสามกันเนาะ
ครับ
ครับเอาลูกกับประมาณเดือนนึงเนาะประมาณ
บัดถึงครับ
เนาะ
ลูกประมาณ3 อาทิตย์นี่แหละสอง
20 กว่าวัน
ครับ
เอาให้บอกเบอร์ให้ผมนะ
เลยครับ
บอกเบอร์โทรศัพท์นะให้คนอยากได้น้ำ
อ๋อ 089
089
8899
899
827
827เอาไหมนะ089
8899
8 8899
827
827นายห้อยยังครับผม
ไม่ห้อยลุงครับ
นายห้อยลุงเนาะครับผมนายห้อยขอได้ขายครับผมเดี๋ยวถ่ายชัดๆครับ เนี่ยงามๆพี่น้องเอ้ยวันเนี่ยว่าพอเพียงที่เอา ว่าแม่ลูกงามๆให้เบิ้งนะพี่น้องเด้อเนี่ยเราห้องไว้18,000เด้อครับเนี่ย ถ้าเป็นลูกผูครับ เป็นลูกผู
แพงเนาะหมู่นั่น หมู่นี่มันถูกเด่น
แม่เขาก็ดีนะครับนี่แม่เขาหางพูดนะครับหางยาวเลยนะครับพี่น้อง หางยาว แม่ก็ โอ้ อ่างดีสูงใหญ่นะครับแม่ครับ สูงใหญ่ สูง140ได้แล้วครับแม่ โอ้18,000ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง ครับ ว่าบ่เพียงสิพาเบิ้ง ผมก็แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มื้อวันเสาร์ตลาดนัดบ้านข่าวพี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่กับตลาดนัดบ้านข่าวตรงกับเช้าวันที่1 มิถุนายน 2567เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวพอเพียงพาพี่น้องมาอยู่กับตลาดนัดบ้านข่าวครับวันนี้เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าแม่ลูกงัวเลี้ยงพี่น้องวันนี้เขาหลายอยู่ ครับ นี่ครับคมที่2ครับวันนี้ทายไปคมที่2นะพี่น้อง เนี่ยออกในใหม่ๆมาถึง2 อาทิตย์เลยพี่น้อง ครับลูกเขาครับ เป็นลูกผูครับสีเข้มปัดเลยนะครับ เป็นงัวขาวให้ลูกแดง
แต่มาได้ขายเลยเหรอ
ลูกเราก็ล้ำดีครับ
ว่ามันที่เท่าหรือเปล่า
ครับวันนี้มาอยู่กับของไฮนันนะพี่น้องเด้อ เนี่ยครับเราได้งอผูมาเมื่อนี้ครับงอผูเขาคอก เขาขุนนะพี่น้องงอผู เราห้องไว้ลายละ16,000พี่น้องลายละ16,000ครับ เอา ตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวผู้กับตัวแม่นะครับเด้อพี่น้อง อ๋อนี่ตัวแม่อันนี้ตัวผู้ครับเราห้องไว้16,000คือกันครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเราห้องไว้16,000พี่น้อง สูงกับประมาณ125ถึง130ได้พี่น้อง ประมาณ130แข้งขาดีนะพี่น้องเด้อใหญ่16,000ครับตัวนี้16,000เทียบเคียงราคาเบิ้งนะพี่น้องเด้อถ่ายให้เบิ้งครับ ครับวันนี้มาอยู่กับพ่อของพ่อจ้อยนะครับเนาะพ่อจ้อยตัวอ้วนหนองบัวระเวครับพี่น้อง เราได้ งัวแม่ลูก มาสองโคมนะครับโคมหนึ่งเป็นงัวเป็นโคมแม่ลูกผู้ อันนี้เป็นตัวผู้ครับสีสอนี่สีสอ แม่ลูกลูกผู้นะครับแม่ก็สูงอยู่ประมาณ140ได้แล้วครับที่10บวก พอใจสีสอนี่เท่าไหร่กัน21,000ตัวสีแดง22,000ครับผมตัวนี้เราห้องไป21,000ครับเป็นลูกผู้ครับ ครับ ของพ่อจ้อยอันนี้อีกตัวหนึงครับสีแดงครับสีแดง สีแดงนี่เราก็ห้องไป22,000ครับผม งัวกับประมาณลูก แรกลูกสองนี่แหละ นี่ครับห้องไป22,000พี่น้องเด้อ ครับไปให้เบิ้งครับเปรียบเทียบราคาครับ เป็นแม่ลูกลูกผู้ครับพี่น้อง นี่ครับแม่ลูกของพ่อจ้อย22,000ครับพี่น้อง เป็นราคาห้องนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ
ตาอีแดงบดได้เท่าไหร่
นั่นน่ะ
20,000โอ้ยมันต้องรอดตา
เย็นแล้ววะ
ยังดอก
ครับนี่ตัวนี้ติดกันอยู่500เด้อพี่น้องเด้อว่าแต่เนี่ย
ปล่อยมันคนซื่อๆนะ
เอา
ผู้ใด
ติดกันอยู่ 500จะได้ขายอยู่ตรงนี้
เนี่ย แม่ลูกน่ะ
นั่น
25,000ที่เอาน้ำเพิ่นน่ะ
เออ
เพิ่นให้20,000ไปห้อง22,000 ปล่อยก็ซื้อมา20,000เนาะ ไปขอเท่านั้น
นี่เอาจ้ะ ครับเบิ่งบรรยากาศต่อรองกันนะครับเด้อพี่น้อง
เว้าคอมเมนต์
แมนมันขายยากเดี๋ยวนี้ขอกันทำนั่นขอกันกินแบบนั้นดีกว่า
คือยังตา ซื้อเจ้ายุทธตตุรันเนี่ยซื้อบ่ยากได้ล่ะ
บ่ยากผมก็ขายบ่ยากเจ้า
ท่านแม่นคือกัน
นิสัยผมอ่ะ
แบบเขาหากินเนาะ
ปันกันไปหากินมันกินได้อยู่ดอก หัวน่ะ
ครับ เดี๋ยวท้ายให้เบิ้งอีกนะครับเนาะของคุณพ่อเราห้องไว้ตัวนี้24,000ครับตัวใหญ่ๆนะครับเป็นงัวหูนะครับเด้องัวหูออกหูนิดนึงครับแม่ใหญ่สูงประมาณ145ขึ้นครับ45บวกพี่น้อง เป็นงัวแม่ห้างลูกพี่น้องเราห้องไว้24,000ครับต่อรองได้ แต่แดงๆในรถนี่เป็นงัวแม่สาวครับแดงๆเนี่ยครับแดงๆ3ตัวนี่เป็นงัวแม่สาวเราห้องไว้ตัวละ13,000พี่น้อง เทียบราคาให้เบิ้งพี่น้องเด้อ นะครับเห็นเบิ้งข้างหลังก่อนครับพี่น้องเนี่ยข้างหลังเราห้องไว้ตัวละ13,000ครับข้างหน้าครับตัวละ13,000ตัวแดงๆนี่ห้องไว้ตัวละ13,000พี่น้องเด้อเราห้องไว้ตัวละ13,000ครับวันนี้กลับมาอยู่คอกห้อยแหล่ห้อยแหล่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ห้อยแหล่ได้อย่างมาเมื่อน่ะ
แม่ลูกสองคมครับ
แม่ลูกสองโคมเป็นลูกตัวผู้ตัวแม่
ไอ้ คู่หลังนี่เป็นตัวผู้ครับนี่
คู่หลังเป็นแม่ลูกผู้เนาะเปิดไว้เท่าไหร่นะ
ครับแม่ลูกผู้เปิดไว้21ครับ
เปิดไป21,000เนาะลูกมัน
ครับ ลูกเพิ่งได้3-4 เดือนนะ
ลูก3-4 เดือนนะแต่แม่ท่านได้ทับเนาะ
ครับแม่ยังบ่ทันทับเลย
ตัวไว้21,000ตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้ตั้งนานนี่เด้
ผู้นานั่นเป็นแม่ลูกกันครับ
เป็นแม่ลูกคือกัน
ครับ
ลูกแม่บ่ไม่ลูกผู้
ลูกตัวเมียครับตัวนี้
ลูกตัวแม่เปิดไว้เท่าไหร่นะลูกแม่ลูกแม่นะ
คู่นี้เปิดไว้30,000ครับ
30,000เนาะเอาเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆก่อน
ครับ ลูกมันใส่เมาเหรอครับ
ลูกเขาก็ใหญ่แล้วนะ โอ้นี่ครับ แม่เขาทับยังอ่ะห้อย
ผสมแล้วครับแต่ยังบ่ทันรอบครับ
สมตัวใดสมเทียมจ้ะ
ผสมหลอดไว้ครับ อันนี้ก็ลูกหลอดแล้วครับนี่
นี่ก็ลูกหล่อแต่ลูกตัวใดบุเนี่ย
จักวันนี้ผมบัดว่าได้ถามประวัติเพิ่นเอาแต่ตัวผสมไหม
ตัวไม้ลูกตัวใดครับ
ตัวเพิ่นผสมอยู่ตัวนี้ล็อกกี้ครับ
เจ้าล็อกกี้มีใบวะพ่อพี่โอ้มีอยู่เนาะ
นี่ครับ ครับ
นี่ครับเบิ้งนี่ครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ลูกเขานะครับ กับตัวนี้
แม่
แม่ทับเอาไว้แล้วกับล็อกกี้เนาะ
ครับผม
ห้องไว้ในละสามราคา30,000ห้องไว้30,000ครับ ลูกตัวนี้ก็ได้
ต่อรองได้ ลูกก็จะอยู่ประมาณ
6 เดือนเนาะ 7 เดือนเนาะ
6 เดือนครับ6-7 เดือนครับ
เขาครับเนี่ย
บ่ถึง7 เดือนนะครับ
6 เดือน
5-6 เดือนนี่ครับ
6 เดือนไปๆเนี่ยครับลูกก็ดีนะครับเนี่ยนาดี นี่แม่เขาครับ พี่อะไรมีนั่นบ่มีใบบ่
ไอ้
ได้มาบ่
มาครับมา
เอามาเบิ่งดู หามีคนอยากได้น้ำเอาถือไว้นี่
ล็อกกี้
นี่นะครับเจ้าล็อกกี้เนาะครับผม
ครับ สมล็อกกี้ไว้
ตัวนี้ผมล็อกกี้เอาไว้ครับเราห้องไว้30,000
ใจลูกงามครับเหมือนว่า
เนาะให้ลูกดีเนาะ
ให้ลูกดีครับ
เป็นตัวที่ไหนให้ลูกมันเนี่ย
ลูกตัวสามค่าทองครับ
ตัวสาวที่ทับอยู่นี่เนาะ
ครับ
ครับผม
ซื้อเพิ่นมาสามตัวมันเป็นลูกตัวพี่นั่นก็เป็นลูกสาวเหมือนกันครับตัวบักใหญ่
เอา ตัวพี่กับลูกสาว ให้ลูกดีเนาะสรุปแล้วเนาะประวัติเนาะ
ใจลูกดีครับประวัติยัง
ครับผม
นมดีครับเบิ่งนมเพิ่น
แมนอยู่เนี่ยครับ
เบิ่งเต้านมเพิ่นเลยครับนมดีครับลูก
ครับ เอาได้ห้อยบอกเบอร์นะ
093
093
428
428
2030ครับผม
2030ในห้อยแหล่เนาะในห้อยแหล่
ครับ ครับผม
ห้อยจ้อยก็ได้ครับผมเอาขอได้ขายครับผม บ่หันหน้ามาให้เบิ้ง
หน้าเพิ่นอยู่ฟังคุณ
เบิ้งลูกก็ได้ดอกเนี่ยลูกครับเนี่ย ต่อรองได้อีกเนาะห้อยเนาะ ตัวเนี้ย 30,000น่ะ
ครับต่อรองกันได้นิดหน่อย
ต่อรองกันได้โทรหาได้ต่อรองกันเอาครับ
ตามระยะทางครับ
ตามระยะทางตรงกันบ่ไก่ก็ส่งฟรีได้เนาะ
ครับ
ลูกเขาก็ตัวดีเด้อครับเนี่ยเนื้อหนังดีลูกครับเนี่ย
แดนดีโพดเชื่องดีโพดครับ
ครับ เป็นงัวเลี้ยงเพิ่นเนาะ
เชื่องดีครับ
งัวเลี้ยงงัวคอกเพิ่น
ครับเชื่อง
แม่น เอาไปกับจูงน้องๆรถเนี่ยเนาะนี่แหละงัวสิเราเป็นตาเลี้ยง
กินหญ้า กินหญ้าปานนั้น ไปพากันกินหญ้าหัว
ใหญ่แห่งหลายเดี๋ยวนี้
ครับ หัวนมแล้ว กินลูกกินนมง่ายครับก็คือพวกหูยาว หัวนมยาก
นี่เนี่ยหัวนมสิลูกกินนมดีครับเนี่ย ยังไง ครับวันนี้มาอยู่กับ
ไม่ลองไว้แพงกันดอกแกขายมันยาก
มาอยู่กับคุณแม่คุณแม่สวัสดีครับผม คุณแม่ได้งัว แม่สาวแม่ลูกกับงัวผู้มาตัวนึงเนาะ
จ้ะ
แม่ลูกเป็นลูกผู้ตัวเนี้ย ลูกผู้เปิดไว้เท่าไหร่วะ
22,000
62,000ใกล้ๆหวังเอาเลยเนาะรถได้อยู่บ่เนี่ยครับ
ลดได้นิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะไม่ได้ห้อง
ไม่ได้ลดเผื่อผ่าน
ผ่าน ไม่ได้ห้องผ่านไม่ได้ห้องหลายๆเนาะนี่เด้ตัวอันตัวผู้นี่เด้
ตัวผู้นี่6,500
ตัวผู้6,500เนาะเอาคุณแม่บอกเบอร์ให้ผมนะ
จ้ะ 09
09
04
04
99
99
82
82
96
96คุณแม่ยังครับ
เกสร
แม่เกสรเนาะเอาครับขอได้ขายครับเดี๋ยวจะไทยเบิ้งเนี่ยครับตัวนี้เราห้องไว้22,000พี่น้อง
จ้ะแม่ลูก 22,000
เป็นแม่ลูกเป็นลูกผู้นะครับแล้วลูกก็ใหญ่ได้ประมาณ100 เมตร เลยล่ะครับเมตร10 เซนได้อยู่ลูกเขานะครับเนาะ อันนี้เราห้องไว้เท่าไหร่ขึ้นลืมตัวเนี่ย
6,500
6,500พี่น้อง6,500
จ้ะ
ตัวผู้น้อยเขาคุณไว้นะครับเนาะ เราห้องไว้6,500ครับพี่น้อง6,500ครับ นี่ครับตัวนี้เราห้องไว้22,000พี่น้องเด้อ ครับ แม่ลูกครับลูกผู้
ถ้าว่าหาย
โอ้เขาแยกลูกออกมา
เออเขาแยกเขาว่ามีตัวขายนอกนั้นมีแต่ลูกอ่อนๆแยกนมมาได้เขาขาย
ครับ แยกมาอยู่กับพ่อเชียนพ่อเชียนสวัสดีครับผม
เขาขายเอาค้าไปขายมา
พ่อเชียนได้ แม่สาวแม่ไม่แม่สาวแม่แยกลูก
แม่ลูกพานแล้ว
แม่แยกลูกมาแล้วลูกเขาเป็นตัวที่ไหนแยกออกไปอ่ะ
นี่ลูกตัวที่สามครับท้อง
อันนี้มีลูกดีนะ
มีหมาน
ท้องเตี้ย
ครับ
โอ้ท้องกับตัวใดครับพ่อ
ก็กับเขาทับพ่อขึ้นบ้านไหนบ้านของเขาล่ะ
พ่อคอกพ่อพันธุ์เนาะ
พ่อพันเขา จ้างทับบ่อย
อู้สีแดงสีแดงสูงสูงได้ไปพ่อขึ้นนะ
ครับ ครับว่าไว้24,000กับเพื่อตัวตามกับบ่ผ่านหลายเด้
น้อย 24,000 ต่อตามได้อีกอยู่ครับว่าผ่านหลายดอกแล้วเนาะ
เอาใกล้ๆกันนั่นน่ะ
ครับเอาไว้ใกล้ๆกันนี่ห่างดีแล้วพี่น้องเด้อสูงกับประมาณ
เล็บ
140ได้อยู่นะพ่อเนาะ
ครับครับเล็บก็งามเขาก็หักกระยานให้เดียวเนี่ยพวกเขาหาดังนะ
เขามาตึงเนาะ
น้ำผู้เฒ่า
24,000พี่น้องเด้อแต่สถานะเขาแม่มันวะดิ
ครับครับท้องได้4
มีลูก
เดือนแล้ว4 เดือนเศษ
ท้อง 4 เดือนเนาะครับ 4 เดือน
ครับ
ท้องได้4 เดือน
หูจุงเป็นลามเป็น
หูจุดเป็นลามเป็นเนาะ อันนี้ได้ประกันบ่พ่อหรือว่าอันซื้อมาอีกทีนึง
บาปนี่ก็ว่า ก็ผมก็ซื้อมาคือกันแต่เขาก็ว่ามันก็บ่แม่นพ่อค้าเด้เขา
เนาะก็ว่าเขาว่ามาตามเนาะ ครับครับ
เป็นไทยบ้าน
ครับครับ
หัวอยู่ข้างบ้านกันละห่างกัน 2 กิโล
ครับ อ่างดีนะพ่อเนาะแต่ห้องไว้
ไว้ที่ห้องละ
ตัวนี้ห้องไว้
ตัวนี้ว่าห้องไว้7,000เพื่อโต
7,000เป็นงัวผู้เนาะเขาคอกไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพ่อบอกเบอร์ให้ผมนะ
088 483
088 483 60
6088
6088ครับพ่อเชียนเนาะพ่อน้องพ่อเชียนเนาะเอาขอให้ได้ขายครับพ่อครับ
ครับ มันจะร่ำดี
นี่ครับเอาไปเขาข้อขอบคุณไว้ด้วยครับพี่น้องเด้อตัวนี้ งัวผู้เนี่ยอันนี้ตัวแม่ พ่อเชียนครับผม สูงดีถึงครับตัวนี้ สถานะ
ช่วงน้อยดูก็ดี
ท้อง4
โอ้หายไป
เดือนมาท่านครับคุณว่า เนี่ยครับของพ่อเชียนครับ ตัวห้องไป24,000พี่น้องเด้อสถานะท้อง4 เดือนพี่น้อง เพศดำอยู่ ว่าอ้างดีครับสูงใหญ่สีเข้มแดงเข้มเลยพี่น้อง สีแดงเข้มครับของพ่อเชียนห้องไว้24,000ได้พี่น้องเด้ออยากได้โทรหาเราครับ ครับพี่น้องวันนี้ก็อยู่กับอีกหนึ่งน้ำเนาะของห้อยมาดครับห้อยมาดได้มาสองตัวแม่สาวพี่น้องเรื่องงามๆ แม่สาวหัวโล้นครับเนี่ย ครับแม่สาวหัวโล้น ครับเนื้อหนังดีอยู่พี่น้อง ถ่ายเบิ้งนี้เด้อครับเด้อ งามๆครับ ของห้อยมาดครับพี่น้อง สูงกับประมาณ135ได้อยู่ 15ได้พี่น้องเด้อ ก็ได้มาสองตัวครับเมื่อนี้ครับพี่น้องเบิ้ง ครับกกหางใหญ่ดีพี่น้อง นี่ครับนี่ตัวนึงครับเราได้มาสองตัว ก็ห้องไว้ตัวละ 17,000นะพี่น้องเด้อสองตัว34,000ครับต่อรองได้อีกอยู่ครับพี่น้อง ห้องไว้ตัวละ17,000พี่น้อง คุ้นดีนะพี่น้องคุ้นดี ห้องไว้17,000พี่น้อง17,000ตัวละ 17,000พี่น้องของห้อยมาดครับ สองตัวพี่น้องเด้อ ครับงัวงามคู่ครับ สีแดงครับสีแดงทั้งคู่เลยครับสีแดงเข้ม ถือเรื่องดีครับพี่น้อง เพจดำพี่น้องตัวเนี้ย
ไปแล้วมันบ่ไหวผู้ใดเนาะมันสิให้เจ้าของ
ไปบางชัด เนื้อคู่ดีนะครับตัวละ17,000พี่น้องต่อรองได้อีกอยู่ครับขอให้มา เท่าไหร่งวงามคู่น่ะ
งามคู่นั่นอยากได้ 35,000
35,000
ครับผม
ถ้าสองตัวเด้ลดได้อีกวะ
ลดได้นิดหน่อยครับ
ผมบอกว่าตัวละ17,000ไปแล้วเด้เมื่อกี้นี่
ครับมื่นตัวละแยกเด้
แยกตัวละ17,000
ครับก็ยกคู่ก็เอา5,000ล่ะ
หลายก็อีก
อ๋อครับ
คู่หลายก็อีกหาเดี๋ยวหลายก็อีกพัน
เฮ้ยที่ผมงงเนี่ยบัดนี้ผมก็ยังว่าอยู่เขาจะว่ายุบท้องผมจะบอกเงี้ย
ออกที่เที่ยวตัวก่อน
โอ้เอา ตัวละ17,000นะพอเนาะเอาบอกเบอร์เนี่ย
เบอร์คมเจ็ด
เออเบอร์เจ้าละหัวเจ้า
9 505 2696ครับ
อะไรก็
099
505 2
2696
2696ครับผมเอาก็หอยมานะครับเด้อพี่น้องเราห้อง
ละ17ละครับ
เราห้องไว้ตัวละ17,000ครับตัวละ17,000สองตัว34,000ครับนี่แหละครับอยากได้โทรหาเราครับ
ซี่สิมา
ครับครับเอา ครับให้มันขอได้ขายเด้อขอบคุณครับ
คูณหนึ่ง35
นั่นดิ เนี่ยครับหัวงามคู่ครับหัวงามคู่ของห้อยมาดนะพี่น้องเด้อ
200แล้ว
34,000ครับ34,000ตัวละ17,000
200ว่ะ แล้วก็ค่า ยาเนี่ยของเรื่องครบยาเนี่ยค่าเปอร์เซ็นต์นั้น เปอร์เซ็นต์เลขเอา200
ครับนี่ครับคุณแม่นะครับเนาะวันนี้เราขายง้อได้ตัวหนึ่งเราซื้ออีกเต็มรถพี่น้อง เราว่าขายว่าได้ก็ซื้อเอาแต่ว่าครับเอานี่แหละครับวิถีชีวิตของนายห้อยนะครับเด้อ ซื้อมาขายไปขายมาได้ก็ซื้อ ครับ ขายขึ้นไม่ได้ก็ขายลงพี่น้องเด้อวิถีชีวิตของนายห้อยเขาเอาครับวันนี้ก็ขอปิดช่อง พอเพียงเลี้ยงตัวได้ไปทำนี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้อง ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ